สวัสดีครับทุกๆคน ผมปิกนิก เนื่องจากวันนี้เป็นวันแห่งความรัก ผมเลยจะมาพูดถึงความรักกันสัหน่อย เรานิยามความหมายของคำว่ารักได้หลากหลายคำ ทั้งความรักคือการให้ ความรักคือความจริงใจ ความรักคือการเป็นของกันและกัน แต่ในวันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบความรักเป็นสิ่งของ ลองคิดกันดูดีๆนะครับ แล้วคุณจะพบว่าความรักสามารถเป็นได้ทุกๆอย่าง ยกตัวอย่างชิ้นแรกที่ไม่น่ามีใครเอามาเปรียบเทียบ นั่นคือชักโครก ความรักเหมือนชักโครก เหมือนยังไง เพราะมันคือของใช้ส่วนตัว เราไม่อยากใช้มันร่วมกับใคร มันเป็นที่ที่เราเป็นตัวของตัวเองที่สุด ไม่เคยมีใครได้เห็นมุมนี้ของเรานอกจากชักโครก เหมือนที่ไม่มีใครเห็นตัวตนของเราแบบที่คนรักของเราได้เห็น และมันยังเป็นที่ที่คุณจะไปหาเมื่อคุณเป็นทุกข์ เอาล่ะ สิ่งที่ผมจะเปรียบเทียบอย่างที่สอง หากความรักคือวิชาคณิตศาสตร์ วิชาคณิตศาสตร์เราเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กๆ มันทั้งง่ายแบบ1บวก1ไปจนยากระดับหัวสมองระเบิด ความรักก็เหมือนกัน เรารู้จักมันแต่ไม่ได้เข้าใจมันทั้งหมด บางคนอาจลืมเลือน บางคนอาจไม่เคยเข้าใจ ยิ่งเราโตขึ้น โจทย์คณิตก็ยิ่งยากซับซ้อนตามชั้นปีของเรา ตอนเราอยู่ป.4 ความรักดูเป็นเรื่องสดใส สนุก ง่าย ใครๆก็ทำได้ พอเราอยู่ม.4 ความรักเริ่มซับซ้อน คำตอบเหมือนไม่ได้มีแค่คำตอบเดียว และเราเริ่มจะตอบผิด พอเราเข้ามหาลัย คุณเรียนรู้การตอบผิดมาบ้างแล้ว มันเลยทำให้คุณใช้เวลาในการแก้โจทย์นานขึ้น ระวังผิดมากขึ้น และหากโจทย์ไหนยากจนเกินไป คุณก็อาจจะไม่ตอบโจทย์นั้นไปเลย ช่วงวัยทำงาน คุณโตแล้ว บางคนแก่แล้ว คุณไม่อยากแก้โจทย์ คุณไม่อยากตอบคำถาม แต่คุณอยากให้ใครสักคนมาเป็นคำตอบของคุณมากกว่า ต่อมาถ้าเปรียบความรักเป็นสิ่งที่ไม่น่าเปรียบอีกอย่างก็คือโลงศพ ผมจะบอกว่าความรักเหมือนกับโลงศพยังไง โลงศพมีด้วยกันหลากหลายแบบหลากหลายขนาด ธรรมดา ไม้สัก แบบเคลือบทอง ความรักก็เหมือนกัน คุณอาจต้องการคนหล่อ คนรวย คนมีชื่อเสียง แต่ในวันสุดท้ายของชีวิต แก่นแท้จริงๆแล้วที่เราต้องการ คือสิ่งที่พอดีกับเรา และอยู่ข้างๆเราในวันที่เราจากไป และเป็นเรื่องน่าเศร้า เพราะสำหรับบางคนอาจไม่มีแม้แต่โลงศพในวันที่เขาจากไปด้วยซ้ำ มีคนเคยบอกผมว่าความรักเปรียบกับต้นไม้ แรกๆก็เอาใจใส่ คอยรดน้ำ พรวนดิน หวังจะได้ชื่นชมความสวยงามและกินผลอันหอมหวานของต้นไม้ต้นนั้น แต่มันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไป เพราะเมื่อต้นไม้โตขึ้น บางคนอาจลืมใส่ใจจนมันตาย บางคนอาจเลือกตัดทิ้ง เพราะต้องการปลูกต้นใหม่ หรือต้นไม้ของเราที่เราเฝ้าดูแล อาจจะออกผลอันหอมหวานให้คนอื่นแทน แล้วกับต้นไม้บางต้นก็อยู่ได้ด้วยตัวของมันเอง โดยที่ไม่ต้องการใครมาดูแลเลย สุดท้ายนี้ผมขออวยพรให้คนที่มีความรักอยู่แล้วมีความสุข และขอให้คนที่โสดได้เจอคนที่ตามหา และเมื่อคุณเจอคนคนนั้น ขอให้คุณดูแลรักษาเขาเหมือนกับฟันของคุณ เพราะเขาจะอยู่กินกับคุณ ไปจนแก่ ก่อนจบคลิปนี้ บอกผมหน่อยครับ ว่าความรักของคุณเปรียบกับอะไร และเพราะอะไร และฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ